สวัสดีครับผมก็จะตุ๋ยอีกแล้ว ต่อกันเลยครับผม ต่อแบบทุกวันเลย แบบทุกๆวัน ถึงจะไม่มีคนดูก็ทุกวันครับ เอาล่ะ โอเค ก็ กลับมาอีกแล้วครับกับ The Forest กับเกมที่ กำลังจะเดินเข้าป่ายังไงล่ะ เริ่มจากอะไรดี ใช่ part ที่แล้วเราสร้างตัวนี้เพิ่มไว้ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มจาก ทำ อุ๊ย เมื่อผมเข้ามาตรงนี้แล้วผมออกไม่ได้ เฮ้ย ออกได้ปะ โอ้โห เป็นไปได้ไงนี่ ทีหลังก็ทำ เข้าทางนี้เอา จบ แล้วผมก็ขอทุบอันนี้ ผมคิดว่าผมเข้าไม่ได้แล้วนะ โอเค ทุบอันนี้ทิ้งไป เฮ้ย ผิดแปลงวะเนี่ย ผิดประเภท ผิดประเภท เดินวนๆเวียนๆอยู่เนี่ย น่าจะใกล้ค่ำแล้วนะ เอ้ย เที่ยงอยู่เลย งั้นผมทำอันนี้ก็ได้ โอเค ผมจะทำอันนี้เพิ่ม เขาเรียกอะไรนะ รังนก ไม่ใช่รังนกที่บ้านนก โอเค เอาละ เราก็จะได้บ้านนกอีกอันหนึ่งเอาไว้ปั๊ม เนี่ย ปั๊มไว้นี่ขนนก เพราะเราต้องใช้ ของฟรีก็ต้องใช้กับประโยชน์ โอเค โอเค ตอนนี้ มีวิธีระเบิดหินไหม ไม่มีอ่ะ ผมอยากระเบิดหินมากเลย มันคือมันแบบ เกะกะพื้นที่ใช้สอยของเรา มาก โอเค งั้นเดี๋ยวผมลองทำไอ้นี่นะ ทำเตียง เตียงบนนี้มันจะนอนสบายไหม ลองดูหน่อยนะ โอเค มันใช้ขนกระต่ายวะ โอเค โอเค ขนกระต่าย หนึ่ง สอง สาม งั้นเราไปล่ากระต่ายกัน โอเค แสดงว่าวันนี้เราต้องออกไปหาเชือก พรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้เราไปบุกตรงโน้น ที่เดิม ที่แห่งเชือก เฮ้ย โอ้ยวิ่งไปเลยนะ ไม่เป็นไรติดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยลงดัน ตอนที่เรามีชุดเกราะสแปร์เยอะๆโดนดิ สวย บอกแล้วว่าโดน เราขึ้นไปสร้างเตียง สร้างเลยแล้วกัน โอเค อ่าฮะ แล้วก็เดี๋ยวอะไรดี ไม่ได้ปะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทักทายแล้วป่ะ มาดูไฟวิ่งนู่นเลย เฮ้ย เราจะปล่อยไว้งั้นก่อนนะ เพราะว่า ถ้ามันทุบเมื่อไหร่เราค่อยลงไปจัดการมัน ถ้าลูกธนูเราเหลือเท่าไหร่ เหลือแค่11ก็ไม่อาจสู้กันได้ดูดิ อยู่กันเป็นกองทัพเลย งั้นเดี๋ยวไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ให้มันเดินไปละ ให้มันเดินกลับมา <laughs> โอเคเดี๋ยว งั้นเดี๋ยว วันนี้แล้วกันให้มันทิ้งบันไดไปไม่เป็นไรแต่ มาดูนิดหน่อย โอเค นอนได้ยัง โอเคนอนได้ละนอน นอน แล้วก็ขอเทปหนึ่งที แล้ววันนี้วันที่50แล้วเหรอ 50หรือ51น่าจะ51ดิถ้าเรานอนให้50ใส่นี้รอเลย แห่งการสเตล แล้วก็ทำ2 เดี๋ยวพวกหนังกิ้งก่าเผื่อไว้สักเต็มอ่ะ ว่ามันจะเก็บไม่ได้ขอดูก่อนว่าเราต้องเตรียมอะไรอีกไหม ยา นั่นเดี๋ยวคราฟยาเพิ่ม 1 2 1 5แล้ว5แล้ว3อันนี้น่าจะบวกอะไรด้วยอันนี้ปะ ไม่ใส่อะโลเวล่าโอเค ดอกน้ำหมดแล้ว แล้วก็ น่าจะคราฟโมโลท็อปทิ้งไว้ก็ได้ โอเคไม่มีอะไรให้ต้องคราฟแล้วนะ ไดนาไมต์มี4ลูก โอเคได้อยู่ ได้อยู่มา จะเอ๋ ไปแบบตัวเปล่าครับ เอาละมาแถวนี้ทีไรก็ขนลุกทุกทีเลยนะ ขนาดเจอมันเยอะนะแต่ว่าแถวนี้มันเถื่อน นี่มันเถื่อนจริง หรือว่าเรา stealth mode วะ stealth mode วะ ถ้าเราใส่เกราะ stealth ยังไงล่ะ เฮ้ย เห็นแล้วผมเห็นแล้วหนึ่งตัวกำลังวิ่งมา หนึ่งตัวกำลังวิ่งมา เราทำให้เหมือนฉากเขาไว้ ขอลองประสิทธิภาพแห่ง stealth หน่อยเลย เรา stealth จริงหรือเปล่า stealth ไหมล่ะ เห็นแล้วเนี่ย เข้าหัวครับ เข้าหัวอย่างนี้ก็แย่โอ้โหนี่ไง ถึงว่าเรา stealth กัน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอมาหามุมก่อนหามุมโอเค โอ้ยโดนไฟ burn โดนไฟ burn ถ้าโดนหัวแล้วทำไมไม่ตาย โดนคอเหรอ เออ น่าทะลุอก เดี๋ยว ใส่เชื้อไฟเพิ่มแล้วก็ อะไร ก็คราฟสิ 1 2แล้วใส่เพิ่ม โอเค มาอีกสิ เดี๋ยวเรามาเดินอ้อมอยู่ เหมือนจะมีแผนเหมือนมันจะมีแผน มากำลังมากำลังมา กำลังมา ไหนวะ อันนี้มันเติมเข้าไปได้ไม่ใช่หรอ หรือว่าเติมไม่ได้วะ อาจจะเติมไม่ได้แหละผมอาจจะไป ดูสำนักไหนมาก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยว11เท่าเดิม เนี่ยเชือก โอเค ผ้าแล้วก็กรอกเครื่องดื่มฟรีสปอนใหม่ทุกครั้ง โอเค เชือกมี7ตอนนี้ งั้นเดี๋ยวลงไปก็ได้ผมคิดว่าผมเอาอยู่แล้ว ต่อให้ไม่มีเกาะกระดูกก็ตาม เอาละได้เวลา ทวงคืนบัลลังก์ เอา เพราะว่าอยู่ทำไมมันไม่นี่ ต้องบังคับเองลืม โอเคลง ปึ๊บ หันหลังมาเจอ อ้าว แฟร์ดีกว่า ผมมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ อันนี้น่าจะทางใหญ่แล้วมั้ง ผมขอปลาแล้วกัน โอเคปลาไว้ตรงนี้ อุ้ย จะทำตกใจเลย ก็ถามทำตกใจ อันนี้ระเบิดได้หรือตีได้ใช่ไหม ตีได้ แค่อะไรอ่ะ ไม่เชื่อ ไม่อะไรเป็นรูปอะไรไม่รู้แต่เก็บไม่ได้ อันนี้ผมไม่ยินเสียงน้ำไหลวะ หรือว่ามันระเบิดได้ ผมว่าไม่ใช่สิ่งที่ แต่อันนี้ละ มา มีเสียงแปลกๆว่ะ ไป เห็นแล้วเห็นแล้ว เป็นเงาใกล้ๆเลย โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าดุดิอย่าดุอย่าดุ ขอร้องอย่าดุ ขอร้องอย่าดุ ให้กล่องนี้ตีได้วะ อันนี้ก็น่าจะตีได้ อันนี้เป็นทางลง อันนี้เป็นทาง อะไรก็ไม่รู้แหละ เอาวะ อันนี้หรือเปล่าที่คือเราเคยมาแต่ก่อน ที่เป็นลานบอสไฟท์อ่ะ ชัวร์ ลานบอสไฟท์ แป๊บนึงนะ นี่ของให้เก็บเพียบเลย นี่อะไรอะ cassette tape เรามีแล้ว cassette tape โอเค เสียงอะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นชุดแน่เลย นี่เป็นทางมาใช่ไหม ใช่นี่ทางมา ขอดูหน่อย อ๋อเป็นแอ่งแค่นี้โอเคโอเค น่าจะเป็นแอ่งแค่นี้ ไม่ต้องกลับ โอเคสร้างกองไฟ เพื่อความสว่างนิดหน่อย โอเค เฮ้ย อย่าเพิ่งหิวสิ อันนี้ผมเห็นแสงไฟอะไรไม่รู้อะ ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน กดผิดอีก อ๋อ อ้าว อันนี้ทางไหนอะ ทางออกถ้ำเฉย อ้าว แล้วอะไรตะกี้มาขึ้นอะไรอะ อ้าว อันนี้เป็นทางออกถ้ำ อ้าว งั้นเข้าไปใหม่แล้วกัน หลงถ้ำ หลงถ้ำ ไหน อันไหนคือทางออกมันบอกไหม ไม่บอกนะ ถ้าตามตรงนั้นไป งั้นกลับเลยดีแล้ว เพราะว่า ไอ้นี่ว่ะ หลงอะ เข้ามาก็หลง เข้ามาก็หลง เราแค่จะมาเอาเชือกเราไม่ใช่หรอ โห แล้วมืดพอดีด้วย งานใหญ่เลย เดี๋ยวเอาแคมป์ที่นี่วะ พอต้องแคมป์ที่นี่แล้วต้องสร้างอะไร สร้าง shelter นะ โอเค ส่วนไม้ก็หาคืน งั้นขอ save ไปก่อนแล้วกัน ผมโคตรจะตุ๋ย นี่ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ